ในคลิปวิดีโอนี้ครับ ตามคำสัญญาที่เคยให้ไว้ครับผมกับการรีวิว unit ใหม่อย่าง Demented Titan Cameraman ครับผม Exclusive ราคา ห้าร้อยเก้าสิบเก้า Robux ในส่วนของ status OP มาก ๆ ครับเพื่อนๆ ลองมาดูตรงนี้ก่อนก่อนที่เราจะไปเจาะลึกความสามารถของเขาแบบจริง ๆ จัง ๆ ภายใน map กันนะครับเขาเป็นรูปแบบ Pressing นะครับผม โอ้โห damage เยอะมากอะเพื่อนๆ damage เริ่มต้น สามหมื่น ครับ อัพ max หนึ่งแสนสองหมื่น ครับผม และมีการโจมตี ยี่สิบ อัพ max หกสิบห้า cooldown สาม วิ อัพ max หนึ่ง วิ และมี ดี พี เอส อยู่ที่ หนึ่งหมื่น อัพ max หนึ่งแสนสองหมื่น ครับผม ในส่วนของ cooldown อาจจะช้าหน่อยในช่วงต้นเกมนะครับ รวมไปถึงเงินที่ใช้ในการเรียกออกมาใช้งาน สี่พัน เนี่ยถือว่าเยอะมากนะครับ แต่รูปแบบของตัวเขาแล้วนะครับ มองก็รู้ครับว่านี่คือ unit ในช่วงกลางเกมจนไปถึงท้ายเกมนะครับผมพอเป็น Pressing แล้วมี damage เยอะขนาดนี้มันจะทำให้เราเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับ แต่ก็ต้องไปดูองค์ประกอบอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเงินที่ใช้ในการอัปเกรดรวมไปถึงความสามารถพิเศษในการป้องกัน stun ว่าเขาจะมีหรือเปล่านะครับ ถ้าเปรียบเทียบกันกับ unit ก่อนหน้านี้อย่าง Titan Beast Ballman ที่ถูกอัปเดตเข้ามาเนี่ยแล้วว่าตัวนี้ โอ พี มากๆแล้วนะครับ แต่ปรากฏว่าตัวนี้อัปเดตเข้ามา โอ พี กว่าอีกนะครับผม เราลองมาดูความสามารถของเขาภายใน map กันเลยดีกว่าครับ กับ Demented Titan Cameraman ครับผมว่าความสามารถของเขานั้นจะดีขนาดไหนนะครับเพื่อนๆ พลัง โอ พี ขนาดนี้จะดีกว่า Titan Beast Ballman หรือเปล่านะครับ Titan Beast Ballman เนี่ยมีข้อได้เปรียบในเรื่องของรัศมีการโจมตีครับ ถ้าเปรียบเทียบกันกับ Demented Titan Cameraman นะเพื่อนๆ รวมไปถึงการโจมตีแบบ splash ด้วยที่ Demented Titan Cameraman ไม่มีนะครับผม แต่ผมว่า damage กับ ดี พี เอส ขนาดนี้ splash ก็ไม่ต้องแล้วละครับผม โอเค เดี๋ยวผมขอ auto skip แล้วก็วางรวมไปถึงอัปเกรดอะไรให้เรียบร้อยก่อนแล้วเดี๋ยวจะเรียกตัวนี้ออกมาใช้งานให้ดูนะครับ เพื่อนๆดูดิ hitbox เขาใหญ่มากนะครับผม <laughs> หน้าล็อบบี้เนี่ยเหมือนตัวเล็กๆนะครับ แต่ความเป็นจริงคือ hitbox ใหญ่เบิ้มเลย
A few moments later.
ทุกคนครับ เมื่อกี้ลืมกดอัดครับผม ลืมกดอัดตอนวางเจ้า Demented Titan Cameraman บ้าไปแล้ว โอเคไม่เป็นไร เรามาดูกันใหม่ก็ได้นะครับ ผมก็พูดคนเดียวอยู่ต้องนานนะครับ พอสลับไปดูที่หน้าคลิปอัดเกม เฮ้ย หน้าโปรแกรมอัดเกมครับผม ปรากฏว่าลืมกดอัด เพราะว่าตอนที่ผมวางพวกตัวเล็กๆเนี่ยผม stop ไว้ก่อนไง ไม่เป็นไรนะครับเพื่อนๆ มาดูครับผมสำหรับ Demented Titan Cameraman ครับ ใช้เงินในการเรียกมาใช้งาน สี่พัน นะครับผม ส่วนเงินที่ใช้ในการอัปเกรดจากเลเวลหนึ่งไปเลเวลสองนะครับผม เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ เพื่อนๆสังเกตดู character ตัวนี้คืออัพ max แล้ว ส่วนตัวนี้เรียกออกมาใหม่ยังไม่ได้อัปเกรดนะครับผมแตกต่างกันนะ เห็นได้ชัดเจนเลยในเรื่องของสีนะครับผมเลเวลหนึ่งเนี่ยจะเป็นสีขาวๆแบบนี้นะครับ ทีนี้ผมกดอัปเกรดไปเลเวลสองมา character ของเขาก็ยังเหมือนเดิมอยู่นะครับ เงินที่ใช้ในการอัปเกรดจากเลเวลสองไปเลเวลสาม หนึ่งหมื่น นะครับผมผมกดอัปเกรดไปเลเวลสามปั๊บสีเปลี่ยนแล้ว ตอนนี้คือเป็นสีแดงทั้งตัวแล้วนะครับ จากเลเวลสามไปเลเวลสี่ใช้เงินในการอัปเกรด หนึ่งห หมื่นห้าพัน ครับ พอผมกดอัปเกรดไปเลเวลสี่ปุ๊บ เขาก็จะเพิ่มเส้นรัศมีการโจมตีเข้ามาอีกหนึ่งวงนะครับผมในรูปแบบของการโจมตีเนี่ยบอกเลยว่าโหดมากๆนะครับ การโจมตีของเขาจะเป็นการยิงธนูออกมาจากขวานแบบนี้นะครับเพื่อนๆ สลับกับการใช้ขวานนะครับผมแล้วเท่านั้นยังไม่พอครับเพื่อนๆดูเห็นปะธนูที่เขายิงออกมาเนี่ยมัน burn ไฟ toilet นะครับผมมันเป็นความสามารถของ ที วี Woman นะครับเพื่อนๆจำได้ใช่ไหมในยุคแรกๆเลยนะครับผมเป็นการ burn ไฟแบบนี้แต่เจ้า Demented Titan Cameraman เนี่ยไฟที่เขาปล่อยใส่ Toilet เนี่ยมันแรงกว่านั้นหลายร้อยเท่าเลยนะครับผมสังเกตดูก็ได้ครับ เอช พี ของ Toilet แป๊บเดียวลดแล้วนะครับผมเพื่อนๆเห็นปะไฟเขาแรงมากนะครับพอผมอัปเกรดจากเลเวลสี่ไปเลเวลห้านะครับผมใช้เงิน สองหมื่น ครับเขาก็จะ max อยู่ที่เลเวลห้า character ของเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมอันนี้เราวางแค่สองตัวเองในส่วนของ Demented Titan Cameraman นะครับผมเราสามารถผ่าน wave ต่างๆได้แบบสบายๆเลยเดี๋ยวผมจะลองวางตรงนี้ดูให้เพื่อนๆสังเกตดูนะครับในเรื่องของความสามารถพิเศษการป้องกัน stun เนี่ยว่าเขามีหรือเปล่าอ่ะมาดูกันนะครับผมวางตรงนี้นะครับเลเวลหนึ่ง เลเวลหนึ่งเฮ้ย เมื่อกี้เขาเจอยิงเลเซอร์ใส่ด้วยนะ แต่ว่าเหมือนจะไม่ติด stun นะครับอย่าบอกว่าอ่าคิดว่าแต่การ stun ได้แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมโดน stun อยู่นะครับแต่ว่าเขาก็มีการป้องกัน stun นะครับในส่วนของตรงนี้ผมสังเกตได้ไม่แน่ชัดนะเพื่อนๆว่ากันได้กี่ฮิตนะครับ คิดว่าน่าจะประมาณ สามสี่ ฮิตไหม เพราะว่าผู้พัฒนาเขาก็ไม่ได้ระบุมาด้วยโอ้โหมันเกิน สามสี่ ฮิตแล้วเนี่ยน่าจะประมาณ แปดถึงสิบ นะครับผมอันนี้แค่เลเวลสามเองจากเลเวลหนึ่งมาถึงเลเวลสามเนี่ยกันได้เยอะขนาดนี้แล้วนะครับแต่ว่ามีช่วง cooldown เดี๋ยวผมลองอัพ max เลย อัพ max แล้วเผื่อเขาจะกันได้แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วก็ปรับ target เป็นแบบ last ด้วยนะครับเพื่อนๆให้เขาตีตัวสุดท้ายครับเขาจะได้ใช้ความสามารถ piercing ได้ไง โอ้โหโหดมากตัวนี้ เรียกได้ว่าเกิดมาเพื่อ map นี้โดยเฉพาะนะครับผมนี่พอเข้ามาใกล้ๆแล้วเห็นไหมเมื่อสักครู่นี้ พอ Toilet เข้ามาใกล้ๆนะครับสังเกตดูเห็นปะเขาก็จะใช้ขวานฟันนะครับผมจะบอกว่าขวานฟันก็ไม่ใช่เพราะว่าขวานลอยออกใช้มือฟัน <laughs> ไม่ใช่หรอกคือมันเป็นแบบเหมือนกับ bug นะครับแต่ไม่ใช่ bug มันคืออะไรอ่ะคือผู้พัฒนาเขาปั้นโมเดลตัวละครมาแล้วขยับแอนิเมชันได้แบบว่าไม่ต่อเนื่องอ่ะเพื่อนๆมันก็เลยเห็นเป็นแบบว่าช่วงรอยต่อแบบเมื่อสักครู่นะครับขวานลอยออกจากตัวนะครับผมก็เหมือนกันกับ Titan Beast Ballman เลยนะครับผมอันนี้เรา auto skip อย่างเดียวนะทุกคน auto skip อย่างเดียวนี่คือสุดยอดของ unit แล้วนะครับผม Demented Titan Cameraman เนี่ย วางอีกตัวหนึ่งได้ไหมแต่ก็มีปัญหาในเรื่องของ hitbox นะครับอันนี้ก็เป็นข้อด้อยของเขาครับผม hitbox ของเขาใหญ่นะครับดูได้จากปีกเนี่ยวางยากมาก Crystal Shop dot com เว็บเติม Robux ราคาถูก มีตัวละครใหม่ล่าสุดจาก map Toilet Tower Defense และรับกดผล game pass ถาวร map Blox Fruits พร้อมสินค้าสุด exclusive จาก Anime Defense หรือถ้าไม่อยากปั้นรหัสเอง เรามีรหัสพร้อมเล่นและรับฟาร์ม map ต่างๆ ใช้บริการได้ทางเว็บไซต์และแฟนเพจ แอดมินตอบเร็วเติมไวปลอดภัยแน่นอน ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ ตอนต้นคลิปผมก็เอะใจว่าเอ๊ะทำไมเพื่อนๆเงียบกันเนี่ยที่ไหนได้นะครับผมลืมกดอัด ผมพูดอยู่นานมากอะทุกคน ผมบ่นอยู่คนเดียวเลยนะครับผมพอสลับไปดูที่หน้าอัดคลิปนะครับ ปรากฏว่าเอ้าลืมกดอัดนะครับ คือก่อนหน้านี้กด pause เอาไว้ไง โอเค วางตรงนี้ได้อยู่ แล้วก็อัปเกรดไป เรามี Demented Titan Cameraman สี่ ตัวนะครับผม อันนี้ wave ที่ ห้าสิบสอง นะครับ ดูดิ Toilet ยังมาไม่ถึงตรงนี้เลยอะ โหดแบบสุดๆอะแต่เราลืมอีกเรื่องหนึ่งครับ รู้ไหมคือเรื่องอะไร เรื่องของ limit ครับผมเพื่อนๆลองมาดูครับว่าเขามี limit หรือเปล่า ผมวางไปแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ตัวที่ ห้า จะได้ไหมตรงนี้ วางตัวที่ ห้า ตรงนี้อ่ะ ลองดูนะครับผมตัวที่ ห้า ก็ยังได้อยู่แสดงว่า unit ตัวนี้ไม่มี limit นะครับผมวางเท่าไหร่ก็ได้นะครับ จนกว่าจะ max ตรงเนี้ย สิบห้าทับสิบห้า นะครับผมเดี๋ยวผมจะ buff Leprechaun ให้เขาตรงนี้ โอเค ผมดูจากลักษณะแล้วเหลือเฟือครับผมผ่านได้แบบสบายๆครับ unit ตัวนี้เพื่อนๆดู Astro Toilet ดิ Astro Toilet เลือด ห้า ล้านติดไฟครับผมมาไม่ถึงตรงนี้ด้วยซ้ำอ่ะ Astro ยังตุยก่อนนะครับผม <laughs> ไม่รู้จะโดน nerf หรือเปล่านะครับ แต่ว่าราคาที่เราจ่ายไปมันก็คุ้มค่าคุ้มราคาอยู่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า Robux นะครับ คิดว่าไม่น่าจะ nerf ถ้าเป็นตัวเติมแบบนี้นะครับ มีโอกาสน้อยมากที่จะถูก nerf นะครับ เพื่อนๆผมเสริมนิดนึง ก่อนหน้านี้ผมลงคลิปวิธีการผ่านด่านไปนะครับผมเสริมในการวางคิวปิดช่วงต้นเกมเนี่ยเพื่อนๆจริงๆ เราขยับมาด้านหลังตรงนี้เพื่อที่ไว้ให้ด้านหน้าสำหรับการวาง Leprechaun Cameraman แบบนี้ดีกว่านะครับ เพราะว่าตัว stun ออกมาเนี่ยเวลาเขา stun ไม่ติด Leprechaun Cameraman เนี่ยเขาจะได้ stun Leprechaun Cameraman ต่อเลยนะครับผมแล้วคิวปิดของเราก็มีหน้าที่แค่ยิงอย่างเดียวจะได้ไม่ต้องมาโดน stun นะครับผมแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับถ้าเพื่อนๆมีนะ Guardian Clockman หรือว่าจะเป็นตัวอื่นที่มีความสามารถ slow เนี่ยก็เอามาใช้งานได้นะครับผมมันก็ทำให้เราผ่านในช่วงต้นเกมได้ง่ายนะครับผมและท้ายเกมเราวางตัวนี้อยู่แล้วนะครับผม Demented Titan Cameraman ไม่มีตัวไหนเอาชนะได้แล้วโว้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 จะว่าไปเกือบหลุดนะครับผม มัวแต่ขี้หมู ลืมอัปเกรดเมื่อสักครู่ตัวอะไรพุ่งมาวะ ติดไฟเป็น Ghost Rider เลยนะครับผม น่าจะเป็นเจ้ากิจใช่ไหมอ้า wave สุดท้ายแล้วครับทุกคนครับบอส Giant Astro Spider Toilet เอช พี ยี่สิบเก้า ล้านนะครับผม ยี่สิบเก้า ล้านแล้วไง คิดว่าเรากลัวเหรอ วางไปเพิ่มอีกหนึ่งตัว อันนี้เรายังวาง unit ไม่ max เลยอะดูดิ สิบสี่ทับสิบห้า นะครับผมยังไม่ได้ขายพวกซานต้าอะไรด้วยซ้ำอะจะว่าไปก็ขายเลยแล้วกัน อุ๊ย เกือบกดขาย ติดปีกของเขาเพื่อนๆดูด้วยนะ ตรงเนี้ยระวังด้วยนะครับผม บางทีเรากดคลิกซานต้าแล้วคิดว่าจะเป็นซานต้านะครับ ที่ไหนได้เป็นตัวนี้นะครับผม Demented Titan Cameraman hitbox เขาใหญ่แบบที่บอกครับ อันนี้ต้องระวังด้วย บางทีเราอาจจะพลาดเองนะครับผมเผื่อกดขายทิ้งไง ผมขายตรงนี้แล้วไปอัพด้านหลังดีกว่า ตรงนี้ขายไม่ได้ครับซานต้าเจอ stun แบบรัวๆอยู่ เขาไม่ให้เราขายซานต้า ไม่ขายก็ไม่ขายครับผม แค่นี้เพื่อนๆคิดว่าไหวไหมมาลุ้นกันครับสำหรับ Demented Titan Cameraman กี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก ตัว โอเค หก ตัว เอาเรียบร้อยไปแล้วครับผมสำหรับ Spider ตอนนี้เหลือดัชเชสอย่างเดียวนะครับ เอช พี สี่สิบเก้า ล้านครับผม สี่สิบเก้า ล้านแล้วยังไงฮะ คิดว่ากลัวเหรอ ติดไฟเป็น Ghost Rider เลย ตอนนี้ เอช พี ของเขาเหลือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ กว่าแล้วนะครับผม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กว่าแล้วครับ ยี่สิบเจ็ด ล้าน ยี่สิบห้า ล้าน ยี่สิบสี่ ครับผมไม่รอด ผมบอกเลยว่าไม่มีทางหลุดจากตรงนี้ได้อย่างแน่นอนนะครับ ต่อให้ เอช พี เขามีร้อยล้านก็เหอะ ร้อยล้านก็เอา damage แสนสองไม่อยู่ครับผม โอเคครับผมเพื่อนๆเวลาที่เราทำได้ ยี่สิบสอง นาที ห้า วินะครับ อันนี้คือ auto skip อย่างเดียว เหมือนมีช่วงหนึ่งผมหยุด auto skip ด้วยมั้ง เพราะว่าผมลืมกดอัดคลิปไง ผมเอา auto skip ออกแล้วก็สลับหน้าจอไปดู แต่ถ้าเพื่อนๆ auto ตลอดเนี่ย คิดว่าเวลาน่าจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด นาทีกว่าๆนะครับผม ยี่สิบเอ็ด นาทีครึ่งประมาณนี้ครับและทั้งหมดนี้คือรีวิว unit สุดโหดในโหมดใหม่ครับผม อันนี้ไม่ใช่โหมดอีเวนต์นะเพื่อนๆ ถ้าเป็นอีเวนต์เนี่ยคือทางทีมงานเขาจะต้องระบุเอาไว้ว่าเป็นอีเวนต์นะครับผม แต่ว่าอันนี้ไม่ได้มีการระบุ เพราะฉะนั้นแบบนี้จะอยู่กับเราอีกยาวเลยนะครับผม ถ้าเป็นอีเวนต์จะต้องขึ้นแบบนี้เห็นปะ Summer Event นะครับ และทุกคนมีความคิดเห็นยังไงบ้างสำหรับ unit ใหม่นี้นะครับ อย่าลืมพูดคุยกันได้ไว้ใต้คลิปและก่อนจากกันไปนั้น ผมฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กันด้วยนะครับ